ใครก็ได้
อ่ะ พวกแก
อะไร
วันนี้ไอ้วินไม่มาเหรอวะ
มันไม่มานะ แผ่นดินมหาลัยสูงขึ้นเยอะเลยแก
ถูกค่ะ
จริงแก
ถูกค่ะ
เฮ้ย พวกแก คุยอะไรกันอยู่อะ นี่ฉันมีอะไรจะบอก
อะไรวะ
ฉันมึงถอยรถมาใหม่เว้ย
เฮ้ย
เฮ้ย รุ่นใหม่ล่าสุดป่ะเพื่อน
ใหม่ล่าสุดเว้ย คันใหญ่ด้วย นั่งได้หลายคน
เฮ้ย
เฮ้ยแก ฉันว่าวันนี้เราไปดูหนังกันเลยดีป่ะ
ว่าแต่เราจะไปกันยังไงดี เราไม่มีรถกันนี่หว่า
บัตรไฟฟ้าหายด้วย
ถ้าไม่มีรถอะไปรถฉันก็ได้
น้ำใจอ่ะ ไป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 
เออ ไปสิ
ลุยลุยลุยเอาเอ้ย เอาเนี่ย ลุยลุยเอาเอ้ย เอาเนี่ย